ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมวันวันของเด็กช่างนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนซื้อหนังสือหรือมังงะนะครับ จากเว็บ Dexpress หรือ Dexshop นั่นเองนะครับค่ายอะไรสักอย่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้าว ของมาตอนไหนวะเนี่ย เอ้ยมาสักทีนะครับผมก็เรียกได้ว่าเร็วสมชื่อสมน้ำสมเนื้อจริงๆนะครับสำหรับ Dexpress นะครับก็คือผมได้ทำการสั่งไปตั้งแต่วันที่ 25 ช่วงตี 1ใช่ไหมแล้ววันที่ 25 ของตอนเย็นเขาก็จัดส่งให้เลย วันที่ 27 ตอนเช้านะครับเขาก็มาส่งให้เลยนะครับแบบเร็วมากนะครับ JT ก็เร็วนะครับ Dexpress ก็เร็วนะครับก็ชื่นชมทั้ง 2 ค่ายเลยนะครับเป็นค่ายที่รักเราจริงๆนะครับผมสมน้ำสมเนื้อสมราคาคุยนะครับและในที่สุดนะครับผมก็ได้มาสักทีนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมต้องบอกเท้าความกันเลยว่าเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ได้แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือไม่ได้เป็นแบบแฟนตัวยงอะไรของเรื่องนี้หรอกนะครับแต่ผมน่ะมารู้จักเรื่องนี้ได้นั่นก็เพราะเพลงนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับว่ามันดังเพราะเพลงอะไรนะครับไอเพลงที่มันขึ้นต้นได้ว่าเซโนะอะไรนั่นแหละฮะไอ้นั่นแหละก็คือผมรู้จักเรื่องนี้นั่นก็เพราะไอเพลงเซโนะนั่นแหละครับเพลงมันชื่อเพลงว่า Renai Circulation นะครับก็คือมันจะมีเพลงที่แบบเนื้อหาน่ารักตะมุตะมิหน่อยนะครับเป็นเพลงที่แบบออกมานานแล้วนะมันเป็นเพลง10 กว่าปีได้แล้วเพลงนี้แต่มันก็แบบไม่ตกยุคตกสมัยจริงๆนะครับล่าสุดก็เห็นตาม TikTok ตามพวก Twitter อะไรเขาก็เอาเพลงนี้มาใช้กันนะเพราะว่าเพลงมันมีเนื้อหาน่ารักนะครับแต่เนื้อเรื่องของไอ้เรื่องนี้มันเสือกไม่น่ารักตามเพลงนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าตามนั้นนะครับมาแกะกันเลยนะครับผมนี่เห็นไหมก็เป็นเด็กเช่นเคยนะตอนที่ผมสั่งเกิดชาตินี้มันก็เนี่ยนะใช้สติกเกอร์แบบนี้เลยนะครับ เหตุหนึ่งที่ผมซื้อแบบ box set มานั่นก็เพราะว่าโดนพี่ต้อม Gladiuz KB นะครับป้ายยามา <laughs> นะครับก็เลยต้องมาตามจัดบวกกับผมเองก็เคยดูพวกอนิเมะมาก่อนนะครับผมดูแค่ซีซั่นแรกนะเพราะว่าซีซั่นแรกมันจับใจความเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับภาค2ภาค3อะไรก็ไม่ได้ดูหรอกเพราะเนื้อเรื่องมันชวนงงนะครับข้อเสียของเรื่องนี้มันก็มีแค่นี้แหละครับเนื้อเรื่องงงนิดนึง นะครับตอนที่ผมสั่งนะครับผมก็ได้ทำการใส่เจ้าโค้ดอันนี้ไปนะครับนี่โค้ดอะไรนะ Gladiuz XL นะครับนี่เห็นไหมพอซื้อครบ 1,200 ปุ๊บเขาก็จะแถมมาให้แบบอย่างนี้เลยนะครับแถมเสื้อมาให้นะครับก็ถือว่าเป็นเสื้อที่มีลิขสิทธิ์แท้นะครับก็คือทางเด็กเขาซื้อลิขสิทธิ์ตรงโดยตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับก็คือมันไม่ใช่เสื้อก๊อปไม่ใช่เสื้ออะไรนะครับก็คือเท่ากับว่าผมก็ได้ของแถมมาเป็นเสื้อนะครับไซส์ XL นะก็ถือว่าดีมากนะครับเสื้อวันพีซมานะเก็บไว้นะครับแล้วก็แน่นอนครับแพ็คสไตล์ของเขาเลยนะครับเป็นการแพ็คที่แบบสมัยก่อนเขาก็แพ็คกันอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> bubble กันนะครับแบบเหมือนเป็นการจับฉลากรางวัลอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาที่ตัวหนังสือออกมาก่อนเลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็น BAKEMONOKATARI นะครับผมปรณัมของเหล่าภูตนะครับเล่ม 5เล่ม 1ถึงเล่ม 5นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้หมดก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะหลุดเฟรมนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น box set ของมันนะครับที่ทำให้เราไว้เก็บสะสมแต่ละเล่มได้นะครับก็จะมีเล่ม 6 แล้วก็ special book นะครับเป็นเล่มพิเศษนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแกะอะไรก่อนดีเดี๋ยวผมแกะไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ เล่มนี้ก่อน ทาง Dex เนี่ยผมเองก็ไม่เคยตินะครับเรื่องของการแพ็คการ seal การจัดส่งเนี่ย ก็คืออย่างที่หลายๆคนว่าเลยนะครับว่ามันดีสมน้ำสมเนื้อนะครับและรวมไปถึงคุณภาพรูปเล่มนะครับก็ถือว่าทำออกมาใช้ได้เลยนะ เห็นไหมขนาดเขา bubble มาดีแล้วเห็นไหมเขาก็ยังแบบมันไม่ได้เชิงว่า bubble ดิเขา seal ซ้ำมานะครับนี่เห็นไหม แบบเป็นขายชุดคือเราก็ต้องมาแกะแยกอีกทีอย่างเงี้ยมันแยกทีละเล่มไม่ได้นะครับแล้วก็มาดูกันที่ตัว box set นะครับผมถึงแม้ว่าราคาอาจจะค่อนข้างสูงแต่มันก็ไม่ได้สูงสำหรับหลายๆคนนะสำหรับผมมันก็ไม่ได้สูงมากนะ1,000อย่างเงี้ยบางคนอาจจะเอา1,000 1,200 1,300อะไรเงี้ยไปซื้อเรื่องอื่นที่มันเป็นแบบเซตลดราคาอะไรอย่างงี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ สุดจริงสุดจริงนะครับก็คือแบบแพ็คมาแน่นมากดูดิ จนผมแกะยากเนี่ย โอ้เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บ โอ้โห แกะยากจริง คุ้มค่าคุ้มราคาจริงนะครับสำหรับ1,200ที่จริงมันก็มีช่องให้แกะดีๆหรอกแต่ผมไม่แกะดีๆนะผมชอบแกะแบบ hardcore นะครับนี่นะครับก็จะเป็นนี่ BAKEMONOKATARI อ้าวผิดด้านนะครับผมนี่ มันก็อาจจะดูเอียงๆหน่อยนะครับเดี๋ยวพอใส่หนังสือไปมันก็จะกลับเข้ารูปเหมือนเดิมนั่นแหละนี่นะครับก็จะมีนี่เล่ม6 Special Book โปสการ์ดแล้วก็อาจจะเป็นโปสเตอร์ย่อมๆนะครับ ผมก็จะพามาดูนี่ ด้านลายข้างๆก่อนเลยนะครับก็จะมีน้องงูนะครับผมนี่จะเป็นน้องแมวอันนี้เป็นอะไรวะ น้องลิงปะน้องลิงนะครับผม แล้วก็จะเป็นน้องปูก้ามปูน้องหอยทากนะครับก็จะมีหลักๆก็คือมันจะมีตัวละครหญิง5ตัวนะครับที่เป็นภูตก็คือผมจะเดี๋ยวไปเล่าเนื้อเรื่องย่อตอนท้ายแล้วกันเพราะว่าหลายคนก็อาจจะน่าจะดูเรื่องนี้กันแล้วหรือหลายคนไม่ได้ดูก็มาดูกันได้นะครับว่ามันมีอะไรยังไงนะมาทำการแกะกันเลยนะครับเป็นการซีลที่แบบ ไม่อยากแกะเลย <laughs> นะครับแต่ก็ต้องแกะนะครับเพื่อทำการสะสม box set นี่ แล้วก็ให้มาดูที่เล่ม6ก่อนเลยนะครับผม นี่เล่ม6นะราคาต่อเล่มก็อาจจะค่อนข้างสูงหน่อยแต่ครับแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพรูปเล่มกับเนื้อเรื่องและลายเส้นนะครับผมบอกเลยว่าไม่เคยผิดหวังนะครับนี่นะครับก็จะเป็นน้องงูนะครับคือตัวละครนี่ดังมากนะครับใน OP ของ Renai Circulation นะครับแบบดังทะลุแบบเปรี้ยงป้างกันเลยทีเดียวนะครับน้องงูและที่สำคัญเลยนะครับก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่แต่งมาจากนิยายมาก่อนผมไม่ได้ตามนิยายนะแต่ผมก็ดูพวกอนิเมะอะไรมาก่อนก่อนที่มันจะได้ลิขสิทธิ์มา L ได้ LC มาอะไรอย่างงี้นะครับคนแต่งเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกผมก็ไม่ได้ค่อยรู้จักคนแต่งเท่าไหร่แต่ผมอ่ะรู้จักคนวาดนะครับอาจารย์โอเกรดนะครับอาจารย์โองูเระนะครับก็คือเขาเป็นคนแต่งเรื่องแอร์เกียร์เนี่ยผมก็ดูนะครับอนิเมะค่อนข้างชอบแต่ข้อเสียของอาจารย์แกก็คือแต่งเรื่องแบบเดินเรื่องโคตรงงนะครับถ้าไม่บอกก็แบบ อาจจะมาแนวแบบอีวานเกเลียนอะไรอย่างนี้นะครับแบบแต่งเนื้อเรื่องงงๆแต่ก็แบบลึกซึ้งนะครับแต่ลายเส้นแกแบบสวยมากนะครับ นี่เห็นไหมก็คือแบบรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เลยสำหรับอาจารย์แกนะฮะนี่ก็มาดูที่ เล่ม1นะครับเดี๋ยวผมแกะกันเลยดีกว่านะครับ หลายๆคนอาจจะถามนะครับทำไมไม่ฉีดแอลกอฮอล์นะครับคือผมขี้เกียจฉีดแล้ว <laughs> หลังๆมานะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับผมนี่คนนี้นะครับก็จะเป็นน้องฮิทากินะครับผมที่เป็นน้องปูนะครับผมเนี่ยหลังจากที่ผมเห็นเจ้า box set นี้ลงของ Dexpress ว่าจะทำ box set เนี่ยผมก็เลยตามกลับไปดูอนิเมะใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องมาโยอินะครับผมจะเป็นน้องหอยทากนะครับอันนี้จะเป็นน้องซูบาสะนะครับผมเป็นน้องแมวนะครับปีศาจแมวนั่นแหละนะครับที่จริงมันต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าปีศาจนะอย่างเช่นนี้ปีศาจงูปีศาจแมวปีศาจหอยทากอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นใครวะเนี่ยอันนี้ใช่น้องลิงหรือเปล่าซูจุกะแบบว่าส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวหลักของเรื่องนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่อยู่คู่บุญของพระเอกเลยนะครับนั่นก็คือหมอผีเมเมะนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่คอยช่วยเหลือพระเอกในหลายๆด้านนะครับ สำหรับเล่ม1เล่ม5นะครับแล้วเล่ม6นี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้นะก็มาดูกันที่ box set ก่อนเลยมาดูกันที่ special book นะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่นะครับไม่ต้องสงสัยนะครับคำว่าโอเกรดคืออะไรมันก็คือชื่ออาจารย์นั่นแหละครับที่เขาทำแบบ เป็น special book ไว้นะครับ เห็นไหมก็จะเป็นการ์ตูนแถมพิเศษเกตคิจิคุงนะครับปรนามของเราปีศาจนะครับ01ก็จะเป็น special สั้นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบประมาณว่าอาจจะเป็นแบบการขั้นตอนการทำงานหรือการวาดของอาจารย์โอเกรดนะครับ ก็คือแบบว่าแกทำงานยังไงวาดแบบไหนมีสไตล์การวาดยังไงต้องวาดยังไงกว่าจะได้ฉากนี้ฉากนู้นฉากนี้อะไรอย่างนั้นนะฮะแล้วก็จะมีแบบการพูดคุยเรื่อยเปื่อยของอาจารย์แกนะครับบทความเล็กๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์แกด้วยนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้เนาะมันคงไม่มีอะไรมากนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นโปสการ์ดนะครับผมนี่โปสการ์ดของน้องมาโยอินะครับหรือน้องหอยทากของเรานั่นเองนะครับเมื่อก่อนนะครับผมเคยเก็บ figure น้องมาโยอิได้แต่ปัจจุบันผมขายทิ้งไปแล้ว นะครับไม่รู้ว่ามีรูปอยู่ไหมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอยู่นะ นี่นะครับน้องมาโยอิ อันนี้ก็จะเป็น น้องชิโนบุนะครับเป็นแวมไพร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ สไตล์ art แกละก็คือแบบไม่มีอะไรละ มันก็เป็นครับภาพ art direct ของอาจารย์แกนะฮะก็คงมีแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับผมถือว่าคุ้มเพราะว่าโปสการ์ดนี่มันก็คุณภาพเหมือนกันนะเนี่ยแบบหนาเปิดเลยนะก็เก็บสะสมได้แบบชิวๆเลยไม่มีคิดอะไรมากมายนะครับส่วนอันนี้นะครับก็น่าจะเป็นแบบ โปสเตอร์นะครับ ของแต่ละเล่มนะครับถ้าใครที่ดูของพี่ต้อมกระดาษดีอุดนี่ก็น่าจะเห็นมาละเดี๋ยวผมก็จะมาโชว์ของผมแล้วกันนะฮะนะครับผมนี่นะครับผมน้องปูนะครับฮิตากิโอ้สวยงามใช้ได้เลยนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครแรกๆเลยที่ผมตกนะฮะ แล้วก็จะไปที่ อันนี้อะไรน้องหอยทากน้องมาโยอิ นะครับผม ถือว่า สวยงามใช้ได้เลยนะครับอาจจะโชว์แบบนี้ยากลำบากนิดนึงเพราะว่ามันม้วนมาอย่างนี้ไง เดี๋ยว <laughs> มันม้วนกันมาม้วนกันมาอย่างนี้มันก็เลยค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะอู้อันนี้ก็จะเป็นน้องแมวนะครับผมซึบาสะนะครับผม ที่เป็นในรูปของแมวกวักนะครับปีศาจแมวนะถือว่าใช้ได้เนี่ยสังเกตได้เลยว่าลายเส้นของอาจารย์แกนี่แบบสุดๆจริง ยอมรับเลยแบบโคตรระดับปรมาจารย์ได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นน้องลิงนะครับซูจุกะนะครับผมนี่กินกล้วยกันเลยทีเดียวนะฮะปีศาจลิงนะครับเป็นลิงที่แบบสวยมาก <laughs> หมอผีเมเมะนะครับแล้วก็น้องชิโนบุนะครับที่เป็นแวมไพร์นั่นเองนะครับตัวละครนี้ก็ออกแบบผู้ชายมาได้เท่นะก็คือใครๆหลายคนบอกว่าอาจารย์โอเกตแบบออกแบบผู้หญิงมาแบบสวยน่ารักอะไรนะคมกริบหน้าตาที่ติดตามอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตัวละครผู้ชายแกก็สามารถทำให้ออกมาน่าติดตามได้เช่นกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับวันนี้ผมชอบคนนี้มากน้องงูนะครับผมนี่น้องเซนโกคุนะครับผมตัวละครไหนไม่ดังครับตัวนี้ดังสุดนะครับดังเพราะเพลงนะครับเนื้อเรื่องอาจจะบทน้อยนิดนึงนะก็คงมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มากันที่ box set ต่อเลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วล่ะนะครับก็คงมีแค่นี้เพราะว่าอันนี้ผมก็จะสะสมนะครับผมอาจจะไม่ได้แกะนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบ Dexpress Shop Deck Club BAKEMONOKATARI นะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะฮะเห็นไหม ก็มาใส่กันเลยนะครับผม แต่ละเล่มก็จะเป็นรูทของมันนะครับอย่างเช่นเล่มนี้อาจจะเป็นน้องหอยทากเล่มนี้อาจจะเป็นน้องงูน้องอะไรอย่างนี้นะครับก็โผล่มาตามนั่นเลยตามหน้าเล่มตามรูปเล่มเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับเซตหนึ่งมันก็จะมีแค่6เล่มนะครับแต่ของญี่ปุ่นก็น่าจะไปไกลละมีหลายเล่มแล้วเหมือนกันนะครับนี่ก็จบแล้วมาที่อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บและอันนี้ก็สามารถที่เหลือนะครับผมเห็นที่ต้อมแกเอาไว้ใส่พวกอะไรนะ special book เนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ให้มันแน่นๆเพราะว่ามันจะได้แบบจากที่มันเบี้ยวๆใช่ไหมมันจะได้อันนี้ได้นะฮะ แบบนี่มันจะได้คงตัวนะครับปึ๊บก็เสร็จแล้วนี่เห็นไหม ก็ได้แบบ box set แล้วเห็นไหมสวยงามนะครับผม ส่วนโปสการ์ดนี่ก็จะเอาไปเก็บตรงไหนก็ตามสบายเลยครับส่วนตัวผมก็อาจจะใส่ซองไว้เหมือนเดิมนะครับส่วนพวกเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็คงไม่ได้บอกอะไรมากนะครับเพราะว่าหลายคนก็น่าจะตามอนิเมะมาแล้วนะครับส่วนมังงะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้ดัดแปลงมาจากนิยายหรือว่าอะไรไหมนะครับเท่าที่ผมดูผมก็ดูแค่ภาคแรกนะครับภาคแรกนี่ก็ถือว่าสนุกนะครับแต่ไปดูภาคหลังๆก็อาจจะงงไปหน่อยนะครับไอ้เนื้อเรื่องเนี่ยพระเอกนะครับที่ชื่อโคโยมิอ่ะที่มันจะเป็นแบบพระเอกหน้าปลาตายหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็หยิบมาสักเล่มแล้วกันพระเอกเนี่ยมันถูกแวมไพร์กัดนะครับทำให้มีร่างกายกึ่งอมตะนะครับต้องมาใช้ชีวิตนักเรียนม.ปลายธรรมดาเลยทำให้มันเกิดเนี่ยไปเจอแบบพวกสาวๆที่อยู่ในห้องเดียวเดียวกันอย่างเช่นไอ้นี่นะครับก็เป็นเพื่อนร่วมห้องของไอ้พระเอกนะครับแต่มันเป็นแบบสิ่งหนึ่งเป็นตัวละครที่แบบเป็นสิ่งลี้ลับนะครับอยู่ดีๆก็แบบเป็นปีศาจเหมือนโดนปีศาจเข้าสิงอะไรอย่างนี้สักอย่างนะครับมันก็เลยมาขอให้พระเอกแบบให้ช่วยอะไรอย่างนั้นนะครับช่วยแก้ไขอะไรสักอย่างในคำขออะไรอย่างนั้นนะครับโดยไอ้พวกกลุ่มผู้หญิงหรือเพื่อนผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีด้วยกัน5คนนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับก็จะมีน้องก้ามปูหอยทากแล้วก็ลิงแล้วก็แมวแล้วก็รวมไปถึงน้องงูนะครับผมแต่ละคนนะครับก็จะมีแบบปีศาจหรือวิญญาณเข้าสิงอยู่พระเอกเนี่ยมันก็ต้องทำคนเดียวไม่ได้หรอกมันก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากไอ้คนนี้นะครับไอ้คนเนี่ยไอ้หมอผีไม่เมะเนี่ยเล่มที่5เนี่ย มาช่วยนะครับเรื่องมันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆจนครบ 5 คนนั่นแหละครับเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละ route แต่ละ route ไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคุณเห็นปกนะครับเห็นปกเนี่ยมันอาจจะเหมือนแบบ love comedy ทั่วไปใช่ไหมหรือรวมไปถึงไอเพลงอะไรนะ Renai Circulation เนี่ยเพลงมันแบบออกแนวน่ารักแอ๊บแบ๊วนะครับแต่เนื้อเรื่องอย่าได้หวังนะครับว่ามันจะเป็น love comedy นะครับดีๆอาจจะเป็นแบบขึ้นแบบ20บวก18บวกได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีเนื้อหาที่แบบกระทบจิตใจด้วยนะครับมีฉากที่แบบล่อแหลมมีฉากค่อนข้างน่ากลัวเยอะนะครับซึ่งมังงะเนี่ยก็อาจจะ soft ๆลงนะครับมันก็ soft ๆลงนะครับคือมันมีเนื้อหา15ปีขึ้นไปแต่เอาจริงๆแล้วมันขึ้น18ได้เช่นเดียวกันนะครับออกแฟนตาซีแต่ก็ออกแนวฆาตกรรมได้เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ <laughs> นะครับผมก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ box set Bakemonogatari นะครับแล้วก็ได้ของแถมมาด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็คือไม่ได้มาป้ายยาหรือมาอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าผมเองก็โดนป้ายยามาจากพี่ต้อม Gladiuz อีกทีนึงนะครับก็เลยซื้อมาแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ชมในฉบับของผมนะครับก็คงมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับวันนี้วันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวข้างหน้าที่จะเป็นเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ふわふわであなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑ってる、それだけで笑顔になる。神様ありがとう。運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は。